กว่าพี่สมบัติจะมาแม่ไม่ถึงทีอะ ถ้าหากเขาใส่มาแล้วนะ
ครับผม
เขียนประกวดหน้าต้องทับ
ครับผม นี่เราก็ได้เดินมาร้านสุดท้ายนะครับผมมาเจอร้านของพี่พอดีเลย ครับมีนกเขาเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วเขาไปถามพี่เขาดูนะครับ พี่เจ้าของร้านพี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับ
พอดีผมมา จะมาดูนกหน่อยครับนกเขา พอดีนกของป๋านี่มันเป็นนกมาจากไหนมาครับ
มาจากอ่างทองกับสุพรรณครับ
ส่วนใหญ่เป็นนกต่อหรือนกผสมครับ
นกต่อครับ เขาไปต่อคนก็แก่เขาไปต่อกันมาแล้วเขาก็มาส่งพวกเราครับ
อ๋อ พวกเซียนๆเขาไปต่อกันมานะครับ ขอชมได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญเลย
เดี๋ยวขอชมหน่อยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับป๋าชื่ออะไรนะครับ
ประสิทธิ์ครับ
ประสิทธิ์ร้านชื่ออะไรเอ่ย
นั่นนะครับ ร้านชื่อประสิทธิ์
ประสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตป๋าเขาดูก่อนนะครับว่า นี่ครับ มองเห็นไหมครับ ไม่ค่อยตกใจนะครับนี่ครับนี่ มีแต่ตัวสวยๆ ป๋านี่ป๋าขายยังไงครับเนี่ย ตัวร้อยใช่ไหมครับ โอ้นี่ครับมองเห็นไหมครับนี่ เชื่องนะครับนกป่าเชื่อง นี่ครับผม นกป่า อ่างทองนะครับผม เราไปดูมีอะไรมั่งนี่หมู นี่หมูก็มี นะครับ มีหลายอย่าง ครับผม นี่ชาวาก็มีครับ ไก่ครับ นี่สวนที่สวนจตุจักรนะครับนี่ นี่ นี่ครับผมนกป่า
เราจะหาอะไรเพิ่มเติมไงเสื้อดำน่ะ
ไหนครับผม ครับผมได้ครับป๋าขอบคุณมากครับผมขอดูกรงนี้ก่อน นี่ครับผม มีตัวสวยๆมองเห็นป่ะครับ เชื่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สวย ส่วนใหญ่มีทุกอย่างนะครับแต่จะ นี่ครับ นกสวยๆเชื่องๆนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะขังรวมไว้ก่อนนะครับนี่ อันนี้ตกใจครับ แต่ว่าก็มี พี่อันนี้นกต่อป่ะครับ นะครับ อ๋อ ครับผม มีทุกอย่างครับโอ้โหมีต้องสุ่มไก่ ร้านประสิทธิ์นะครับผม เห็นไหมครับนี่ นี่ใครสนใจก็มาดูนะครับจตุจักรครับผม นกเยอะนะครับร้านแก นั่นจะเป็นนกต่อครับตัวนี้ ก็ขังเดี่ยวไว้นะครับผม นี่ครับ ส่วนใหญ่ที่นั่นจะเน้นขายครับผม ตัวนี้ นี่น่าเป็นแฟนซีครับผม เขาแฟนซีครับผม มืดนะครับ ชวาก็มีครับ ปกติของนกนะครับจะตกใจกล้องปกติถ้ามา ดูเฉยๆก็ไม่ดิ้นนะครับมองเฉยๆก็ไม่ดิ้นถ้าเห็นกล้องเมื่อไหร่แล้วมา ออกอาการทันทีนะครับไม่ว่านก เชื่องขนาดไหนก็ นี่ครับ สวยนะครับดูแล้ว หางไม่ค่อย แตกนะครับ หางเหมือนหาง นี่ทุกตัวเลย เลยป่าแถวอ่างทองนะครับ หางนี่สวยกิ๊กเลย
โอ้พี่สาวรอพี่ไว้ได้ ใจพี่ยังรัก ความรักของเราก็